เก็บเลยไปยัง
เก็บเลยจ้ะ มื้อนี้ว่าแต่สิบ่พ้อกันแล้วเนาะจ้ะ
พ้อกันแล้วเด้อครับ
อุ้ย
เลาะมาจนเมื่อย เสียงจนบ่มีเลย ไข่นำแน่
เลาะจน
แกงบ่น้องเพ็ญนี่
แม่นจ้า นะ
แกงเด้อครับ
เอาทางนั้นก่อนได้ รุ่นแกงเด้อจ้ะ ถ้าซุปเพิ่นก็สิอ่อนโพดเนาะจ้ะ
เก็บเห็ดงามๆ นำลูกนำหลานเด้อครับ
เอ้ย พุ้นน่ะ ดอก
แกงแซ่บๆ แกงใส่หน่อไม้หน่อมีก็แซ่บเด้อครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ มื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม ตามเบิ่งเห็ดบดเห็ดลมเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม มาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่บ้านหนองเม็กเด้อครับ จักสิโชคสิหมานจักบ่มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ จักสิพ้อบ่เนาะจ้ะ
ครับผม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
แม่นจ้ะ มาพ้อกันในวันที่ 28 พฤศจิกา พ.ศ. 2568 เด้อจ้ะ
ครับ มื้อนี้สิลองเปลี่ยนหมายเปลี่ยนหม่องเบิ่งเนาะ
จ้ะ
ครับ ว่าสิมีเห็ดหยังแหน่ สิได้เก็บบ่มื้อนี้ คันบ่ได้เก็บก็จังว่านี่แหละเนาะ
จ้ะ
ครับผม ไปลุ้นไปชมนำลูกนำหลานเด้อครับ สิหมานบ่มื้อนี้
ไปเลยจ้า
ไปเลยครับ นี่ครับ หนทางไป พ้อขอนครับผม
มันออกใต้ขอนเนาะจ้ะ
แม่น
โอ้ แต่ว่าดอกเพิ่นยังพอดีเลย
ยังงามอยู่เนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
ดอกสวยอยู่ครับ มีฮอยเพิ่นเก็บบ่
เพิ่นสิบ่เลี้ยวไปทางไหนบ่
ขอนครับ แต่ว่าบ่ทันออก น้องเพ็ญว่าออกอยู่ปลายขอนพุ้น ขอนนี่ คันออกเต็มขอนนี่บ่มีแนวใส่เมือครับผม ใหญ่คักใหญ่แน่ อีบขอน รอบรุ่นพุ้นบ่นี่
แม่น รอบหนาว
มาทันเพิ่นบ่
รอบน้ำหมอก
โอ้ย เป็นตาตกเลย
ลงมา ดอกพอดีหน่อยเนาะ
พอดีแกง
แม่นจ้ะ
ส่ำใบหูครับผม ดอกงามดอกสวยอยู่
ว่าแต่สิแก่เนาะจ้ะ
หางขอนใหญ่อยู่ หางบ่ออกครับผม
อ่อนเด้อจ้ะ
ลายมือแล้วก็ออกใหม่เนาะ เพราะว่าอ่อนอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
อุ้ย ขอนนี่
ขอนบักใหญ่เนาะจ้ะ
ขอนบักใหญ่หนึ่งออกสามดอก แม่นบ่
พี่
จักดอก
สามดอกนี่
ข้างใต้ก็มี เดี๋ยวกันเด้อ
เอาทางผีก่อนเนาะ อุ้ย ดอกพอดีเลยอ่ะ
พอดีบ่
อ่อนจ้ะ
ขอนแคนหินบ่
แม่น
ตะเคียนหินเด้อครับผมแคนหิน โอ้คันแม่นย่ำอันนั้นออกคักเด้นี่
ยามหนาวบ่
บ่น้ำหมอกน้ำหมอกหนาวเลย หนาวจนบ่มีเสียงแล้ว
ยามน้ำหมอกเว้าผิด
ไข่
พื้นอ่อน
น้ำหมอกบ่ทันลงครับผม อุ้ยข้างนั้นออกบ่น้องเพ็ญ
เอาอยู่
ฮะ
หาหมูลงก่อน
โอ้ดิ จักดอกแล้วนี่
หลายดอกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
อ่อนเด้อจ้ะ
อ่อนอ่อน
เป็นดอกใหญ่
อ่อนอ่อนแกงแซ่บๆครับผม
แม่นจ้ะ
ใส่น้ำยานางใส่ส้มติ้วก็ได้ใส่ส้มออบแอบก็ได้ ใส่ส้มโม่งก็ได้ครับผม
ส้มมะขามก็แซ่บคือกัน
แซ่บๆครับผม ในงาเพิ่นเด้อครับ
แม่นจ้ะ ดอกหนาๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ บ่น้องเพชรนะ
แม่นจ้ะ
โอ้งามอยู่ตัวล่ะ
งาเพิ่นเนาะ
แม่นครับ มันได้ขอนเพิ่น ออกบ่
จ้ะ
ตัวขาวๆในตอนบ่แม่นเด้อครับนะ ปลายขอนมันเด้อครับนี่ หมดงามออกนะ เออดอกงามอยู่ครับ ดอกงาม มื้ออื่นนี่เป็นตาสูบอยู่นี่
แม่น
มื้ออื่นสูบเนาะ
แม่นจ้ะ มื้อนี้ยังแกงได้เนาะจ้ะ
ครับ
เป็นเห็ดอ่อนเด้อจ้ะ
ออกดอกเดียว
แล้วบาด
พอแล้วเด้อครับบาด
โอ้ยคืองามแท้
ปาดพอสุปหรือพอแกงกัน
พอแกงแล้วนี่
บ่
เห็ดอ่อนจ้ะเห็ดอ่อน
เปิดเปิดให้เพื่อนเปิด
อุ้ย
เปิดช่วยกัน
แต่สิบ่พอแล้วมื้อนี้
คือคำแต่พอเห็ด
พอเห็ดตอนค่ำเนาะ
<laughs> คำครับ
อุ้ย
งามอยู่นี่
งาม
เก็บเลยไปยัง
เก็บเลยจ้ะ มื้อนี้ว่าแต่สิบ่พอกันแล้วเนาะจ้ะ
พอกันแล้วเด้อครับ
อุ้ย
เลาะมาจนเมื่อย เสียงจนบ่มีนะไข่น้ำแน่
เลาะจน
แกงบ่น้องเพ็ญนี่
แม่นจ้านะ
แกงเด้อครับ
เอาทางนั้นก็ได้ ดุนแกงเด้อจ้ะถ้าสุปเพิ่นก็สิอ่อนโพดเนาะจ้ะ
เก็บเห็ดงามๆน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับ
เอ้ยพุ่นน่ะดอก
แกงแซ่บๆแกงใส่หน่อไม้หน่อมีก็แซ่บเด้อครับ พ้ออีกบ่น้อนี่เนาะ
เห็ดอ่อนแกงใส่หยังกะแซ่บเนาะจ้ะ พอใส่ก็เศร้าพอเองล่ะ
พ้อแน่เด้อ บ่ได้คลิปเลยนี่
ได้สั้นก็เอาสั้นนะมัน
คันบ่พ้อนี่บ่ได้คลิปเลยนี่ ไปพ้อแต่ขอนครับมื้อนี้
บ่พ้อเห็ดเนาะ
อุ้ยขอนมีแต่ขอนใหญ่ๆสิทันเพิ่นบ่จังว่า
ขอนหลายโพดเนาะจ้ะ
โอ้ยขอนอีพ่ออีแม่ขอน
พ้อแต่ขอนบ่พ้อเห็ด
ขอนหลายโพดหลายโพ ขอนนี่ถือมกระตาบ่นี่ เกียบเนาะ
แม่น ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วแหละ
สุดยอด พูน อุ้ยงามคักไป
แม่นจ้ะ
ดูต่อครับ ไอ้ครับผม
แม่น
มื้อนี้สุดพ้อแต่ขอนใหญ่ๆแต่เห็ดบ่ทันออก
เนาะ
เฮ้ยคันแม่นออกนี่ขอนละกะตา
ขอนละกะตาเอาไปอยู่เลย
ใหญ่ เบิ่งบ่แม่นลูกหลานบ่โพดแต่ขอนเห็ด บ่ทันออกพอเทื่ออยู่ พ้อครับทาง
กำลังออก
กำลังออกเด้อครับ ออกเพื่อนหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
สองดอก
สองดอกสวย
ๆ พอผักเหมียดครับผม
เอาก็
ผักเหมียดอ่อนๆกินกับ
อ่อนดีเนาะ กินกับป่นเห็ด
ป่นปลาป่นเห็ด หรือว่ากินกับอย่างอื่นก็ได้ครับแต่ว่าให้นำไปลวกก่อนเด้อครับ เอียดเอียดเวลายำ ผักเอียด
ผักเอียด
ผักเอียดผักเอียดเพิ่นน่ะ
ยอดเพิ่นเนาะจ้ะ
แม่นครับ
พอดีเลยซ้ำ
พอดีลวกหนึ่งบ่ กกหนึ่ง เด้อครับ แม่นละ
โอ้ยงามคักเนาะ กำลังปรุง
จักสิได้น้อยได้หลายปานใด
โอ้ยคืองามแท้
จองลง ผักอีจอง ผักเหนียบเด้อครับ ของแซ่บทางบ้านป่าครับผม ผักป่า
ยอดเหลืองแห้งเนาะจ้ะ
ผักจากธรรมชาติครับผม แขวดีก็แซ่บแขวบ่ดีก็ยำง่ายอยู่ครับเพราะว่าเอาไปลวกก่อน เอียดเอียดเพิ่นนี่ แต่ว่ากินดิบบ่แซ่บครับผม สู้สุกบ่ได้
บ่
นี่ครับ ตัวเพิ่นโป่งใหม่ แต่ว่าจากอ่อนแน่อยู่ สำหรับผู้เฒ่าพอดีซ้ำนี่ นี่ครับยอดออกแหล่ๆนี่แม่นแล้วนี่
สังเกตบ่ยากเนาะจ้ะ
ครับ ครับผมได้เวลาอวยเมื่อแล้วครับ
เห็ดบดกะได้ส่ำนี้เนาะจ้ะ
ครับผมเห็ดบดได้หลายเติบอยู่
แม่นจ้ะเกือบเต็มกระตาเนาะจ้ะ
เพราะเพิ่นดอกใหญ่ครับผม
แม่นจ้ะแต่ว่าเพิ่นอ่อนเด้อจ้ะ
ครับ
แกงก็ได้ซุปก็ได้เนาะจ้ะ
ครับแล้วก็ผักเหมียดเนาะ
แม่นจ้ะพอกเหมือนก็เอาลวกหนึงเนาะ
ครับผมเอาแต่พอได้กินครับผม
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ แต่ว่าหังหมานบ่แห้ง
แม่นจ้ะเฮ็ดกะบ่มีแล้วเนาะจ้ะ
ครับหายากแห้ง
แม่นจ้ะ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเนี่ยเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุก ๆ การติดตามครับผมขอบพระคุณทุก ๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทุก ๆ พื้นที่ครับผมทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนเสียลาพระจากก็ขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้สมความมาตรปรารถนาครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนครับผมอยู่เป็นลมโพลมไส้ ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ